พี่หมันไหมสวยไหมอ๋อสวย
ไผ่สวยไหม
คิดก่อนคิดก่อนคิดดีๆ
ไม่ตอบแปลว่าใช่
คิดดีๆ
ไม่ใช่
พาน้องเฮดวิกที่ได้มาจาก Universal Studio ที่ญี่ปุ่น มาพบกับพี่ๆนางรำที่ Bussaba Natasilp ค่ะ
ไผ่สวยไหม
ตอบดีๆนะลูก
ตอบสิ
เอาไม่สวยทำไมเป็นคนแบบนี้ล่ะลูก พี่หมันไหมสวยไหมลูก
สวยไหม
ก็ไม่สวยอยู่ดี
พี่แพตตี้สวยไหมเอ้ยมันแพงนะ
เอ้ยพยักหน้าอยู่นะ เอาตกลงสวยหรือเปล่า พี่หมันไหมสวยไหมอ๋อสวย
สวยเห็นไหมหนูสวย
แพตตี้สวยไหมลูก ไม่ น่าสงสารเนาะน้องงงไปหมดแล้ว
แต่ครูไผ่ไม่สวย
แต่ครูไผ่ไม่สวยเหรอครูไผ่ไม่สวยเหรอลูก
ครูไผ่สวยไหม
คิดก่อนคิดก่อน
ไม่ตอบแปลว่าใช่
คิดดีๆ คิดดีๆ
ครูไผ่สวยไหม ไม่สวย
เดี๋ยวมามีจะถามว่า เออพี่หม่อนไหมจะสอบที่โรงเรียนผ่านหรือเปล่าอ๋ออ๋ออ๋อไม่ผ่านละ เดี๋ยวสิทำไมล่ะลูก
ทำไมไม่ผ่านอะเก่งภาษาไทยไหม
อ่า ไม่เก่ง
แต่ว่าตรงนะ
หนู
ตรงนะ
ตรงใช่ไหม